นางเอกสาว ใหม่ดาวิกา โพสต์ชี้แจงละเอียดยิบหลังถูกกล่าวหาทิ้งพ่อไม่เลี้ยงดูเผยความจริงเรื่องครอบครัวพร้อมบอกเหตุผลที่ต้องขอรถคืน จากกรณีที่มีเพจดังออกมาแฉเรื่องราวนางเอกดังอักษรย่อมดวกทิ้งพ่อไม่เลี้ยงดูจนชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่นางเอกสาว ใหม่ดาวิกา ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวแบบละเอียดยิบถึงเรื่องราวทั้งหมด โดยใหม่ดาวิกาได้เผยว่าพ่อแม่หย่าร้างกันตั้งแต่ตนอายุสิบขวบคุณแม่เป็นผู้เลี้ยงดูมาโดยตลอดและเมื่อตนเริ่มทำงานมีรายได้ก็ได้ส่งเสียเลี้ยงดูคุณพ่อมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนการซื้อบ้านซื้อรถรวมถึงค่ารักษาพยาบาลที่ต่างประเทศ ส่วนประเด็นเรื่องการขอรถคืนนั้นใหม่ได้ชี้แจงว่าเนื่องจากคุณพ่อมีปัญหาด้านสุขภาพ จึงมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยและได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อแล้วซึ่งคุณพ่อก็เข้าใจ ใหม่ดาวิกายังได้แสดงความรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและขอบคุณทุกคนที่เข้าใจพร้อมยืนยันว่าไม่เคยทอดทิ้งคุณพ่อและพร้อมจะดูแลท่านในฐานะลูกเสมอ